แจกซองอั่งเปา ทรูมันนี่ Wallet ใครที่สนใจสแกนมือถือหยิบหน้าจอของท่านขึ้นมาได้เลย รับโค้ดอั่งเปาแบบนี้ง่ายๆ ไม่มีเงื่อนไข หากชื่นชอบฝากกด Subscribe แล้วผมจะนำ ทรูมันนี่ Wallet มาแจกให้กับท่านถึงที่ ผมก็กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่องแจกตังนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเพื่อนสมาชิกหลายท่านหลายคนที่ยังไม่รู้จักช่องนี้นะครับผมกดฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับการแจก ทรูมันนี่ Wallet ทุกวันทุกวันนะครับซึ่งผมได้ดำเนินการแจก ทรูมันนี่ Wallet แบบนี้ทุกวันนะครับเงินอาจจะไม่มากไม่มายนะครับก็บาทสองบาทสามบาทห้าบาทแล้วแต่นะครับว่าในวันไหนผมออกรางวัลให้นั่นเองนะครับเพื่อนสมาชิกครับผมตรงส่วนนี้นะครับเงินที่ผมได้นำมาแจกเพื่อนสมาชิกเกิดจากการทำงานบนแพลตฟอร์ม ในการหาเงินออนไลน์นะครับซึ่งมันไม่ยากเลยที่เพื่อนสมาชิกจะฝึกหรือเรียนรู้นะครับสามารถที่จะเปิดในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับหรือดูในวิดีโอของช่องแจกตังได้นะครับเพื่อที่จะศึกษาและเรียนรู้กันไปนะครับสำหรับในวิดีโอนี้นะเพื่อนสมาชิกที่กดรับรายได้นะครับเพื่อนสมาชิกหยิบจอโทรศัพท์มือถือของท่านสแกนนะครับหน้าจอในส่วนของ คิว อาร์ Code และก็รับเงินอั่งเปาแบบง่ายๆนะครับใครที่ชื่นชอบก็คอมเมนต์บอกผมสักนิดนึงนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่วันนี้มาสั้นๆนะครับมาแจกเงินอั่งเปาทุกวันใครชื่นชอบฝากกดไลค์ด้วยวันนี้สวัสดีครับ